สวัสดีครับ เว้ากันตามประสาคนเลี้ยงงัวเนาะครับเนาะมื้อนี้ มื้อวานนี้ ผมได้มีโอกาส กลับบ้านไปเอาเกลือแร่นะครับ แม่บ้านลืมเกลือแร่ ก็เลยไปเจอ พี่น้องเนาะครับ มาถามผมว่า งัวบ่กินเกลือแร่บ่ได้บ่ ผมก็บอกว่า บ่กินก็ได้นะครับแต่สิมีปัญหา กับระบบสืบพันธุ์ของงัวเนาะครับ เพิ่นก็เลย เพิ่นก็เลยเว้าว่า สมัยแต่ก่อนน่ะสมัยแต่พ่อแต่แม่ คือบ่เห็นมีเกลือแร่ให้งัวกิน สมัยแต่พ่อแต่แม่นี่นะพี่น้อง ปล่อยไปเลี้ยง ตามรั้วตามตามทุ่งแต่กี้มีแต่ทุ่งเนาะ ตามทุ่งไร่ทุ่งนานี่ งัวก็สิไป ไปกินโป่งเองนะไปกินโป่งหรือว่าบ้านผมเอิ้นไปกินเอียด ในเอียดหรือดินโป่งน่ะมันสิมีแร่ธาตุอาหารนะครับ สิมีแร่ธาตุอาหารให้กับสัตว์เนาะพี่น้อง ก็เลยบ่มีเกลือแร่นะครับแต่คุมื้อนี้นะ สมัยยุคสมัยมันเปลี่ยนไป ตรงที่เคยมีดินโป่ง ตรงที่เคยมีดินโป่งเพิ่นก็ ไถปลูกอ้อยปลูกมันเนาะ พอไถปลูกอ้อยปลูกมันไปแล้ว ก็บ่มีให้งัวกิน เพิ่นก็เลยถามว่าแล้วถ้างัวบ่กิน สิมีปัญหาอิหยังบ่ ผมก็เลยบอกว่ามีนะครับ บางตัวเลี้ยงดีนะครับ ร่างกายอ้วนสมบูรณ์ แต่เวลาคลอดลูก รกค้างนะครับ ตั้งแต่ผมเลี้ยงงัวมาก็เจอไปสองเคสนะครับ เคสรกค้าง ผมบ่ได้เฮ็ดเองดอกพี่น้อง ผมไปซอยหมอเพิ่นเฮ็ด ไปแต่ละครั้ง ผมบ่ได้ค่าตอบแทนนะครับ เพราะว่าพี่น้องบ้านเฮาก็บ่ค่อยมีเงินอยู่แล้วเนาะ คุณหมอเพิ่นก็สิคิดให้อยู่ครับปศุสัตว์นั่น แต่ผมบ่เอานะครับ ถ้าคิดให้ก็ต้องไปคิด อ่า ถ้าคิดให้ก็ต้องไปเพิ่มเงิน อยู่กับพี่น้องบ้านเฮาเนาะ ผมก็เลยบ่เอา แต่ผมก็ได้นะพี่น้อง ได้ความรู้ ได้วิธีการเอามาใช้ในการเลี้ยงงัวของผมนี่แหละครับ ผมก็ลืมเลยนะพี่น้อง อ่า เกลือแร่เอาให้งัวกินนี่นะ ถ้าบ่มีคนถามนะครับ ผมก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้รู้จักซ้ำนะครับ ต้องขอขอบคุณ อ่า ผู้ที่ถามนะพี่น้องเนาะพี่น้องท่านใดสงสัยเกี่ยวกับการเลี้ยงงัวก็คอมเมนต์มาถามได้เด้อครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ